แล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาแล้ว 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 ของมาจากต่างจังหวัด ส่งตรงมาจากพ่อแม่ให้มานะจ๊ะ ผู้รับก็มีความสุขนะจ๊ะ มื้อนี้มีหลายเมนูนะคะ บ่ว่าสิเป็นดักแด้นี่ค่ะ นะคะ หนังนะคะ นี่ ตรงนี้ก็คือถุงหนัง หรือว่าเขียดจะนาของเฮานั่นล่ะค่ะทุกคนนะคะ เมนูพิเศษส้มปลานะคะ ส้มปลามาจากต่างจังหวัดนะคะทุกคน อันนี้ถุงเขียดห้อยอ่อนต้อนแอนแต้น จากคุณพ่อคุณแม่ให้มาจาก ส่งตรงมาจากบ้านนะคะ นึกถึงลูกตลอดเวลาพ่อแม่นี่เนาะพี่น้อง มีอิหยังอีกเนาะ โอ้ย อันนี้กะหนังจ้ะพี่น้อง หนังสิเอามาแกงใส่ผักขี้เหล็กนะคะ ผักขี้เหล็กก็นำส่งมาให้ลูกนะจ๊ะทุกคน ผักขี้เหล็กเอามาจากต่างจังหวัด คัดมาอย่างดีเด้พี่น้อง บ่คือซื้อจากตลาดเด้พี่น้อง เขาเจ้าก็สิหูดใบมันออก ของกรุงเทพฯ ต้มไปตะพึดตะพือนะคะ นี่พิเศษของเฮาก็คือถุงเขียดจะนานี่ เห็นบ่พี่น้อง นะคะทุกคนนะจ๊ะ นำส่งมาจากต่างจังหวัดเด้อค่ะ นี่นะคะ ส่วนประกอบสิเอามาใส่ต้มเขียดจะนาของเฮานี่ล่ะ ว่าแกงเขียดจะนานั่นน่ะ สิมีใบบักโมงนี่จ้ะทุกคน เตรียมมาให้ลูกเสร็จสรรพเลยจ้า นี่จ้ะ <coughs> แม่ใหญ่แก่นก็มาฮอด บ่ทันวางกระเป๋าเลยค่ะทุกคน มาเบิ่งของฝากก่อน ตื่นเต้นดีใจหลาย ได้ห่างนะคะ นี่กำลังสิโซเลกันกินส้มปลานะคะ ส้มปลาจากพ่อแม่ให้มา มันอบอุ่นนะคะทุกคน แล้วก็ถัดมานะคะ ก็สิเป็นข้าวใส่แกงหน่อไม้ส้มนะคะพี่น้อง แล้วก็สิขั่วดักแด้นะคะทุกคน นี่ดักแด้ บักถั่วดินของเฮาก็สิเตรียมต้มนะคะทุกคนนะคะ อิหยัง มื้อนี้มีแต่ของกินดีๆ เด้อจ้าพี่น้องนะจ้า นี่ต้มแล้วนะคะ ก็สินำมาล้างนะคะ บ่แม่นล้างก่อนต้มเด้พี่น้อง ต้มแล้วก็ก่อนมาล้างนะจ๊ะ ล้างแล้วก็ผึ่งแดดไว้นะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ น่ากินบ่ ถั่วดินมีคุณค่าทางจิตใจ ก็คือมันส่งตรงมาจากต่างจังหวัดนะคะ พ่อแม่ให้มานั่นล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้แม่ใหญ่แก่นก็กำลังซาวถั่วดินขึ้น ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะทุกคนนะคะ มื้อนี้กะแนวกินเยอะแยะเลยค่ะทุกคนนะคะ เฮ็ดงานไปกะมีความสุขไปนะคะ นะจ๊ะ ถัดมาเฮาก็สิมาแกงเขียดจะนาค่ะทุกคน เขียดจะนานำมาแล้วก็ต้องมาลวกก่อนเด้จ้าทุกคน ใส่ขิงลงไปเพื่อดับคาวนะคะ ต้องต้มน้ำมันออกจั่งซี้ล่ะค่ะ นะคะ นี่ต้มน้ำมันออกก่อน ใส่บักพริกน้อยทุบลงไปนะคะทุกคน ก็สิได้แกงเขียดจะนาที่แสนอร่อยนะคะ ส่วนประกอบของแกงเขียดจะนานะคะ เฮาสิเน้นไปใส่ในต้นหอม แล้วก็ใบบักม่วงนะคะ ใบบักม่วงมันจะออกรสเปรี้ยวๆ นะคะทุกคน ก็เครื่องแกงก็บ่มีหยัง ตะไคร้ ใบบักกูด นั่นนะคะ เพียงแต่ว่าเฮาต้มน้ำคาวของเขียดจะนาออกไปก่อนนะคะทุกคน เฮาก็สิได้แกงเขียดจะนาแบบนี้ล่ะ มันก็สิได้แกงเขียดจะนาที่น่ากินจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนนะคะ เห็นบ่ค่ะ รูปร่างหน้าตา มันบ่ได้น่ากลัวเด้ค่ะ เขียดมันบ่มีอันนี้ดอก กระดูกดอกพี่น้อง